ครับสวัสดีครับพวกเราช่องพลายเป๊ปซี่ Family นะครับผม ก็สวัสดีพ่อพ่อแม่สีทุกท่านนะครับผมยามเย็น วันนี้เรามาดูครับนี่ครับ วันนี้มาออกกล้องนะครับ วันนี้จะมาขัดพี่เป๊ปซี่นะครับผม ช่วงล่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูข้างบนกันนะครับผม
ตั้งของเรา
เราเคยเห็นแต่น้อง น่ารักขึ้นเนาะ เรามาดูคนนี้นะครับผมน้องนารินนะครับผม นี่เดี๋ยวเรามาลุ้นน้องนารินขึ้นกันครับ ว่าจะขึ้น เป็นยังไงบ้างนะครับผมใช้ได้หรือเปล่านะครับ พี่ซีก็ถู เดี๋ยวให้น้องนารินขึ้นไปขัดข้างบนนะครับผมมาลุ้นกัน เดี๋ยวหน่อยฮะ กำลังถอยหน่อย เอาเองตรงนี้แหละ ถอยอีกถอย ถอยถอยถอยตรงนี้แหละตกจะได้โดนทราย <laughs> เจ้าหาง เอา ขึ้นนั่งเลยเอานี่ เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับทั้งคนทั้งเปียกครับเอาแล้วครับทันทีครับโอ้โหเร็วมากเลย
ขึ้นอาบน้ำให้พี่ซี่
โอ้เร็วก็ไม่รักอีกเลย ขนาดฉีดน้ำตามยังฉีดไม่ทันเลยโอ้สุดยอดสุดยอดเห็นแปลงไหมลูกแปลงอยู่ข้างบน เดี๋ยวพอฉีดให้หนูก็ถู ลงทุนครับเรียกจอมลงทุนนะครับเร็วไม่เร็วครับดูนะครับปุ๊บพับปุ๊บพับเป็นยังไงครับพี่รัก
สุดยอดเร็ว
สุดยอดความเร็ว
ใช่ เร็วสุดยอด
อันนี้เป็น คนกลางนะครับผมออกกล้องหน่อย วันนี้โชว์ขัดเองเลยโชว์การขึ้นช้างดู skill การขึ้นช้างนะครับ ไวมากเต้นหน่อยเลยโยกหัวโยกหัวนะดึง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 เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตอนนี้ก็ให้น้องอลินนะคะขึ้น ดูหลังให้พี่เป๊ปซี่ กลับมาจากโรงเรียนนะคะเลิกเรียนก็มาอาบน้ำให้พี่ชาย
ยังใส่ชุดนักเรียนอยู่เลยนะครับ นี่ข้างหน้านี่ลูก อย่ามาตรงนี้เอาตรงหัวนี่ ดูดี ดูแรงๆหน่อยแรงๆหน่อยลูก
มีมา ขัดหัวขัดตัวให้พี่เป๊ปซี่นะคะ ขัดหัวขัดตัวให้พี่ชาย
อาบน้ำไปในตัวเลยนะลูกเนาะ โอเคไหม ฮะ
โอเคสดชื่น
ไหนขึ้นขาหลังแล้วลองลงขาหลังให้ดูหน่อยได้ไหม
สดชื่นสดชื่น
ลงยังไงลงเป็นไหม
ไม่เป็น
ก็ลงเหมือนกับตอนขึ้นไงอ่ะถอยนะถอยขาหลัง ขามาขาหลังมา
ตอนลงก็ตีลังกาลงเลย
ถอยถอยมามา ถอยถอย เดี๋ยวให้ดูอีกทีเมื่อกี้เร็วเกิน เอา อ่ะ หางหางเหยียบหาง เหยียบหาง เอา เหยียบหาง เหยียบหางดิเอา เหยียบขา
จับไปดีลูกจับไปดีขาขา
เหยียบขา อย่าล่วงนะตายนะเหยียบผิดขาแล้ว
นะคะพ่อกับแม่ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ ได้
<laughs>
เดี๋ยวเรา
พี่รับน้องไม่ทันเลย
เอาใหม่
ตกใจเลย
มากำลังมาเดินหน้าไป เว้นกำลังมาโอ้ยอันนี้ตกตุ๊กเลยตกจริงหรือตกแกล้ง
ตัวนี้แหม่มนะ
อันนี้มา
อ่ะตกแกล้งตกแกล้งตก
สบายจังพี่ซี่ครับไป ไปเต้นไปด้วย
แกล้งหรือตกจริงโว้ย แกล้ง
แกล้ง
น้องแกล้ง
เห็นรอยยิ้มน้องนะน้องชอบนะ
ตีลังกาลงเลย กำลังมา บอกว่าเหยียบขาเหยียบขาเหยียบหาง กำลังถอยมานี่มาตรงท้ายนี่แหละไม่เจ็บมาตรงมาเดี๋ยวถอยมากำลังมา
พร้อมขึ้นลงพี่ซี่
เอาไหมเอาไหม จับหางเอานิ่ง
เอาไหมลูกเอาไหม
จับหาง
น้องอยากขี่นะคะวันนี้น้องอยากทำความสะอาดให้พี่ชายเอาดีๆลูกเอาระวัง
จับหาง เอา เอาไปฉีดน้ำตาม
ไป
เอาสูงเอา
เอาโอ้เก่งค่ะน้องนารินเก่งนะคะ
เก่งอันนี้ขาขึ้นขาลงนี่ต้องกลิ้งลงไงไหมลูก มันเป็นธรรมเนียมเนาะ น้องเลยนะว่าขาขึ้นต้องขึ้นดีๆแต่ขาลงนี่กลิ้งลงเลย
กลิ่งหาอะไรจำนะ
หลุดแง้ขออภัยเลย
มันเป็นการแสดงนะลูกเนาะ
ใช่น้องแกล้งน้องแกล้งเมื่อกี้ทำไม่แกล้งก็ไม่หาเนาะ
มันเป็นการแสดง
สู้ไหมนี่ไหนชูนิ้วสิสู้ไหมเออ น้องนารินคนสวยนะคะ
น้องลินบอกว่ามันเป็นการแสดง เดี๋ยวดูดีๆเอาอย่าให้ลงอีกแล้ว
มันเป็นการแสดงนะเมื่อกี้
จะลงรอบสอง
ขัดดีๆลูกเอา
รอบนี้เราจะตีลังกาลง
ขัดไป ถู เอา ถูตรงนั่งตรงนั่ง ดำยัง เวลาลงหนูก็มาข้างๆไงหนูไปตรงๆเลยเนาะตรงๆก็อย่างว่าเลยหางเนาะ เขาก็ปล่อยหาง อันนี้เป็นการแสดงโชว์คำๆของน้องนารินนะครับ พอแม่ตีก็คำๆนะครับ ใช่ไหมลูก น้องนารินว่าใช่
พอมีข่าวอะไรจะแจ้งแม่แม่ไหม
อ๋องานแคนเซิลครับ
วันที่27งานของเราถูกแคนเซิลนะคะ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวกินผลไม้เอาลูก
เดี๋ยวเราจะจัดผลไม้พี่ซีแล้วนะคะแม่แม่ค่ะ ลูกก็ลองกินผลไม้มาหลายวันหลายอาทิตย์แล้วนะคะได้กินแน่นอนลูกชายของแม่นะคะ งานเราถูกแคนเซิลไปแล้วนะคะไม่มีกำหนดนะคะ เดี๋ยวจะให้พี่รักขายผลไม้ออนไลน์โอเค นี่นะพี่น่ารักยิ้มเลยนะคะ
ยิ้มแห้งเลย
ยิ้มแห้งเลย
พอยัง หนาวไหม หนาวแล้ว โอ้ยพี่ลินหนาวแล้วครับเดี๋ยวจะลงท่าเก่าอีกจะตกเหมือนเดิมไหมเรามาลุ้นเว้น มวยถอย มาขาลังมา มวยเป็นมวยเดินมา ถอยขาลังถอย ถอยมา ถอยมามาถอย อ่ะลงเหมือนเดิมครับ อ่ะเมื่อกี้พี่เป๊ปซี่ก็รับดีอยู่นะ
ลงเหมือนเดิมลงเหมือนเดิม
กอด เหยียบหางเอา มาเหยียบหางนี่ขาหลังเขาอยู่ทางนี้
สวัสดีพ่อแม่ที่เข้ามารับชมนะ
มองดีๆลูกมองดีๆมองดีๆ
นี่เอา ถอย นี่เห็นไหมนี่ขาหลัง
ค่ อยๆค่อยๆ
แล้วก็กอดขาลงมาเลยกอดขาแล้วก็ค่อยๆลงดึดลง
เออเก่ง
นี่เห็นไหมง่ายๆเองเมื่อกี้ทำไมลงอย่างนั้นล่ะลูก
เมื่อกี้ตื่นเต้นเมื่อกี้ตื่นเต้น
ฮะ เอาอีกที่ถู
ไหนเป็นไงเมื่อกี้แสดงหรือว่า
แกล้งเฉย
แกล้งเฉยๆ
แกง เฉยๆขำๆนะลูกเนาะ
อย่างนี้ละคำสนุกสนุกขำ
แกงจริงเหรอ
<laughs> พ่อมีการมาแซวลูกอีก
เอาแบบพี่เอายกหัวไหนเลยยกดึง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 ยกนี่ยกดึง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 เอายกนี่ยก ยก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 หัวตีงาตีงาด้วยตียกหัวยกโอ้ทางคันทางสูงทางโยกเอาไงดี พี่เบนเสร็จหรือยังไปนะ เอาน้องนารินมาปิดคลิปหน่อยไหมลูกวันนี้คลิปหนูทั้งคลิปเลย <laughs> เอามาปิดคลิปหน่อยเร็ววันนี้ได้คอนเทนต์น้องนารินนะวันนี้ เดี๋ยวให้น้องนารินมาปิดคลิปหน่อยนะครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะน้องเกิน
ครั้งแรกนะครับปิดคลิปแล้วก็ครั้งแรกตกพี่เป๊ปซี่ด้วย
อันนี้คือเบื้องหลังเนี่ย
<laughs> บ๊ายบาย